เขาเป็นสะพานเชื่อมให้เราได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่มันหลุดพ้น ได้เปิดอะไรบางอย่างในใจ ได้กลับอย่างน้อยอ่ะเข้ามาดูใจตัวเอง แต่ที่มันเหมือนได้มันเหมือนมันโดนกระเทาะออกจริงๆโดยหลายๆวิธีตั้งแต่เมื่อเช้าที่อาจารย์เขาก็ค่อยๆไล่จากจิตมาใจมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยกิจกรรมหลายๆอย่างมันเลยมันทำให้ค่อยๆค่อยๆเปิดอย่างจริงๆจนช่วงสุดท้ายที่เป็นคริสตัลโบค่ะมันเห็นถึงความสั่นสะเทือนตอนแรกเราคิดว่าเราไม่ได้อะไรเพราะรู้สึกความวุ่นวายมากแต่พออาจารย์เขาบอกว่ามันเหมือนกับเรากระเทาะบางอย่างที่หมักหมมนานๆอ่ะน่าจะเป็นความวุ่นวายที่ถูกทับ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 อยู่อ่ะมันก็เลยออกมาออกมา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 อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบข้างในมันมีอ่ะมันสะเทือนที่ผ่านมาเราไม่เคยมองเห็นแต่ครั้งนี้เหมือนว่าเออ มันสัมผัสได้นะน่าจะเป็นคนที่ค้นหาอะไรบางอย่างในชีวิตแล้วแบบสิ่งที่อยู่หรือเคยกระทำมาแล้วมันยังตอบโจทย์ตัวเองไม่ได้อะอยากให้ลองมาเปิดใจอีกวิธีหนึ่งโดยที่แบบไม่ยึดติดวิธีการศาสนาความเชื่อใดๆอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็รับฟังข้างในตัวเองอีกทีอาจจะเป็นคำตอบของเราก็ได้ คิดว่าปัญหาใดๆมันก็น่าจะแก้ด้วยที่ตัวเราเองมากกว่าที่จะเป็นคนอื่นหรือเปล่า ตื่นจากการหลับอันยาวนาน
PeelingTheSoul SoulOut.